หากว่าฉันได้ครอบครองดวงใจ ของเธอ ฉันคงเป็นดังหมามีเจ้าของ คงเฝ้ารัก เฝ้ารอ หวังเพียง ได้ใกล้เธอ เพลงจึงเข้ากับบรรยากาศเซล่ามองเด็กหัวทองที่กำลังสูดดมเคิร์ตเพื่อนของเธอ ใบหน้าของคนทางข้างหลังยื่นเข้ามาใกล้ที่ซอกคอของเคิร์ตประธานโรงเรียนเป็นคนเปิดใช่ปะ โคดี้พอใจมากกับเพลงและภาพที่ได้เห็นใช่มั้ง เซล่าตอบ หวัดดี เสียงเอ่ยทักทายทำเอาเคิร์ตถึงกับสะดุ้งไอเด็กหัวทองนั่นอยู่ใกล้เขามากจริงๆผมชื่ออเดล เคิร์ต เขาตอบชื่อออกไปเองโดยอัตโนมัติพอตอบไปแล้วก็มาได้สติว่าตอบทำไมบวกกับที่ตอนนี้ทุกคนเงียบกันหมดเคิร์ตเลยพูดอีกครั้งชชื่อน่ะอ๋อชื่อเคิร์ตอเดลแนบปากเข้าใกล้ใบหูของเคิร์ตมากขึ้นอืม เคิร์ตเอียงคอหนีเล็กน้อยทำให้อเดลถอยออกไป ผมอยู่ม ห้านะครับเพิ่งย้ายมาวันนี้ อเดลรีบแนะนำตัวทันที ครับ เคิร์ตตอบสั้นๆแล้วนั่งลงที่เดิม เคิร์ตล่ะ อเดลตามมาก้มหน้าลงไปถามทางข้างโต๊ะ ทำให้เซล่าเอียงตัวหลบแต่เคิร์ตดันเผลอไปสบตาบมหก เคิร์ตปากชาไปหมดเอ่ยพูดแทบไม่ได้เด็กคนนี้นี่มันอะไรกัน ดวงตาของเขาดึงดูดให้เคิร์ตเคลิ้มไปชั่วขณะ อ๋อพี่เคิร์ต เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายอยู่มหกก็มีคำว่าพี่ขึ้นมาทันทีแต่เคิร์ตก็ได้สติกลับคืนมาเพราะเสียงของอเดล เอ่ออะไรกัน เรียกซะสนิทเลย เคิร์ตหันหน้าหนีไม่กล้ามองตาอเดลเพราะกลัวใจตัวเอง ผมชอบพี่นะ ประโยคนี้ทำเอาทุกคนอึ้ง และทำให้เคิร์ตหันกลับมามองเขาได้ พี่หล่อน่ารักกลิ่นตัวก็หอม <sighs> ไม่พูดเปล่าแต่ทำท่าหลับตาสูดจมูกดมกลิ่นหอมด้วยทำเอาทุกคนถึงกับหน้าเหวอโดยเฉพาะเคิร์ตที่ตกใจสุดๆเพราะตอนนี้ใบหน้าของเขากับอเดลอยู่ห่างกันแค่คืบ มันใกล้กันมากจนลมหายใจอุ่นๆของอเดลพ่นลงมาสัมผัสกับใบหน้า เออคือว่าขอตัวไปห้องสมุดก่อนนะว่าแล้วก็เตรียมจะลุกแต่คนตรงหน้าก็รีบเอ่ยรั้งผมไปด้วย ประโยคนี้ทำให้เคิร์ตถึงกับชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะอ้าปากแบบงงๆว่าทำไมต้องไปด้วย เอ่อ ผมอยากดมกลิ่นพี่ เอ๊ะ นะครับ <laughs> นายนี่ดูเปิดเผยดีจังเลยนะ <laughs> พูดจาตรงไปตรงมาดีจัง เคิร์ตพยายามหันหน้าหลบ แต่เจ้าเด็กหัวทองนี่ก็หันตามมาพูด และพี่ชอบไหมล่ะครับ <laughs> นายนี่ตลกดีนะ เคิร์ตยังคงหันหน้าหนีต่อไป และไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร เลยได้แต่บอกว่าอเดลตลก พี่เคิร์ตชอบคนตลกเหรอ แต่ผมไม่ใช่คนตลกนะ อเดลยื่นใบหน้าไปใกล้จนร่างบางหลบไม่ได้แล้ว เลยจำเป็นต้องเผชิญหน้ากัน <laughs> อืม โอเค เคิร์ตทำตัวไม่ถูก เขาเป็นตัวท็อปของโรงเรียนก็จริง แต่ไม่เคยเจอคนรุกหนักแบบนี้ ปกติพวกสาวๆหนุ่มๆในโรงเรียน มักจะมองและพูดถึงเขาอยู่ห่างๆ ไม่มีใครกล้าเข้าประชิดตัวแบบนี้เลยสักคน อเดลเป็นคนแรกที่ทำให้เด็กทั้งโรงเรียนต้องอิจฉา ห้องสมุดอยู่ไหนครับ เดินนำไปได้เลย อเดลได้ยินว่าเคิร์ตจะไปห้องสมุด และเขาพร้อมแล้วที่จะตามคนพี่ไปเสมอ ขอแค่ได้อยู่ข้างกายพี่ชายสุดหล่อคนนี้ก็พอ นายไม่กินข้าวก่อนเหรอ ซื้อมาหลายจานเลยนี่ สายตาของเคิร์ตมองไปยังอีกโต๊ะที่มีจานข้าววางอยู่หลายจาน งั้นพี่รอผมแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอกินข้าวแค่แป๊บเดียว อเดลกำลังจะไปกินข้าว แต่เสียงที่ตกใจของเคิร์ตทำให้เขาต้องหยุด ฮะ นี่ฉันต้องรอนายด้วยเหรอ เคิร์ตดีดตัวลุกจากเก้าอี้ พร้อมกับอเดลที่หันกลับมา ใช่ครับ งั้นผมไปกินก่อนนะ ว่าแล้วก็รีบเดินไปทันทีอ๋ออืม เคิร์ตพยักหน้าแบบงงๆ พลางค่อยๆนั่งลงที่เดิม ไอเด็กคนนี้มาแปลกไม่พอ เคิร์ตยังแปลกไปกับเด็กคนนี้อีก และเพื่อนๆก็เห็นหมดแล้ว เลิศค่ะคุณเพื่อน โดนรุกหนักขนาดนี้อึ้งไปเลยดิมึง โคดี้พูดไปตามที่เห็น เป็นมึง มึงจะไม่อึ้งเหรอวะ น้องเขาบอกว่าชอบกูเลยนะ เป็นกูคือลุยกับเพื่อน ไม่อะกูขอบาย กูไม่ชอบผู้ชายหน้าหวาน เคิร์ตไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้ว เลยหันไปเรียกเพื่อน ไอ้โฮป แต่ก็ไร้เสียงตอบรับ เลยเรียกอีกที ไอ้โฮป เขาก็ยังคงเงียบอยู่ มันไม่สนใจอะไรหรอก กำลังตีป้อม เซล่าบอกพลางทำท่ารำคาญโฮปไปอีกคน งั้นกูไปละ จบคำเคิร์ตก็ลุกขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะรีบเดินออกไปจากโรงอาหาร อเดลหันมาเห็นพอดี เลยรีบยัดข้าวใส่ปากไปคำใหญ่ และรีบตามเคิร์ตไป ที่ห้องสมุด พี่ พี่ อเดลเอ่ยเรียกเสียงดังพร้อมใบหน้าที่ยื่นไปหาคนฝั่งตรงข้าม เฮ้ย ทำอะไรของนายเนี่ย อย่าเสียงดังสิพี่ นี่ห้องสมุดนะ ก็ใครใช้ให้นายเอาหน้าเข้ามาใกล้กันขนาดนั้นเล่า ก็ผมอยากได้กลิ่นของพี่นี่นะ หอมดี จบคำก็ยิ้มแป้นจนแก้มจะแตก ทำอย่างกับว่าเรื่องที่เขาทำเป็นเรื่องน่าสนุกรื่นเริง นายบ้าปะเนี่ย ทำไมต้องมาทำแบบนี้กับฉัน คนบ้าอะไรจะรอขนาดนี้ล่ะพี่ ว่าไงนะ หล่องั้นเหรอฮะเชื่อเขาเลย ผมชอบพี่จริงๆนะ จู่ๆอาเดลก็รุกหนักขึ้นมาอีกแล้ว นึกอยากบอกว่าชอบก็บอก คนฟังยังไม่ทันได้เตรียมใจว่าต้องได้ยินอะไรแบบนี้เลย ทำให้เคิร์ตว้าวุ่นแทบบ้า รู้แล้ว ตั้งแต่เมื่อกี้มาจนตอนนี้ก็รอบที่สามแล้วนะที่นายบอกว่าชอบฉันน่ะ แล้วพี่ล่ะชอบผมไหม ไม่ เคิร์ตตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ว่าเขาไม่ได้รู้สึกชอบอเดลเลยสักนิด และหวังว่าอเดลจะรับรู้และเข้าใจ แต่ทว่ามันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น พี่โกหก ฮะ นี่มันตรรกะอะไรของไอ้หมอนี่เนี่ย ประโยคหลังเคิร์ตเอ่ยในใจ พี่ชอบผม ผมรู้ เฮ้ย ไปเล่นที่อื่นไป ฉันจะอ่านหนังสือ ผมจริงจังนะ ไม่ได้เล่น เดี๋ยวตอนเย็นกลับบ้านไปจะบอกแม่เลยว่าเจอเนื้อคู่แล้ว ใครเป็นเนื้อคู่ของนายกัน ก็พี่เคิร์ตไง น่ารักขนาดนี้ก็ต้องเป็นเนื้อคู่ของผมแล้วปะ เออ <laughs> พอเอาเข้าจริง ถูกบอกว่าน่ารักบ่อยๆ มันก็เขินเหมือนกันนะ แต่รอยยิ้มของคนตรงหน้า มันกลับทำให้เคิร์ตต้องถอนหายใจ เฮ้ย อยากจะบ้าตาย ไอเด็กนี่ดูไม่เต็มบาท พี่หนีผมมาก่อนทำไม ก็บอกแล้วไงครับว่าให้รอแป๊บหนึ่ง ฉันรีบมาอ่านหนังสือน่ะทำอะไรไม่ได้ เคิร์ตเลยต้องยอมคุยกับเด็กบ้าตรงหน้าไป และเขาก็ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลยทำให้พักเที่ยงของวันนี้ไม่มีอะไรเข้าหัว นอกจากคำว่า ผมชอบพี่นะ พี่น่ารักจัง พี่ชอบผม ผมรู้ เสียงออดเข้าเรียนภาคบ่ายดังขึ้น นักเรียนทุกคนต่างก็เข้าห้องเรียนเพื่อรออาจารย์มาสอน แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่เดินเตาะแตะบนทางเดินที่โล่ง เพราะทุกคนเข้าห้องเรียนกันหมดแล้ว ไปแอบดูพี่เขาหน่อยดีกว่า พี่เขาเรียนอยู่ห้องไหนนะ ยังไม่ทันที่จะจบความคิดดีเลยด้วยซ้ำ อเดลก็เดินไปส่องห้องม หกทุกทับแล้ว ที่หน้าห้องม หกทับหนึ่ง อีโคดี้ เซล่าเรียกเบาๆ พร้อมกับยื่นปลายปากกาในมือไปสะกิดแขนเพื่อน มีไร ดูนั่นดิ โคดี้มองไปตามที่เซล่าบอก และพอได้เห็นเป็นต้องตกใจ เฮ้ย นั่นน้องหน้าหวานของอีเคิร์ตนี่ มันมาหาไอ้เคิร์ตปะวะ โฮปเอ่ยถาม อีเคิร์ต โคดี้รีบคว้ามือไปตีแขนเคิร์ตทันที ว่า เขาขานรับแต่ยังคงก้มหน้ามองหนังสืออยู่ สามีมึงมา คำพูดของโคดี้ทำให้เคิร์ตแปลกใจ สามีอะไรของมึง ก็น้องอเดลไง เซล่าบอก เคิร์ตงงว่าน้องคนนั้นจะมาที่ห้องนี้ทำไมเลยไม่ค่อยจะเชื่อ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะแกล้งกันมากกว่า มันแอบมองมึงอยู่ที่ประตูอะ โฮปบอกพลางมองเคิร์ตกับอเดลสลับกันไปมา พูดจริงดิ เคิร์ตยังมีความไม่เชื่ออยู่ แต่เพื่อนทุกคนดันจริงจังเหมือนไม่ใช่เรื่องโกหก ไม่เชื่อก็หันไปมองเองดีวะ เคิร์ตใจเต้นตุบตับ อุตส่าห์ไม่มองไปทางประตูตั้งแต่ที่เพื่อนบอกว่าอเดลมาแล้วแท้ๆแต่สุดท้ายก็ต้องหันไปดูให้รู้แจ้งสินะ และเมื่อหันไปมันก็ใช่จริงๆ อเดลยืนยิ้มจนปากจะฉีกไปถึงใบหู มือก็โบกทักทายคนพี่แบบรัวๆ จนคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าประตูแทบจะลอยด้วยแรงโบกของอเดล อยากจะบ้า น้องเขาเป็นอะไรมากไหมเนี่ย เคิร์ตหันมาบ่นกับกลุ่มเพื่อนของตัวเอง แต่ทว่าก็ต้องตาเบิกกว้างเมื่ออเดลตะโกนออกมาดังลั่น ผมชอบพี่เคิร์ตนะครับ ใครมาตะโกนอะไรเสียงดัง ไม่เห็นหรือไงว่าอาจารย์กำลังสอนอยู่ อาจารย์แม็กซ์เวลล์รีบโวยวายและหันไปทางประตูห้องเรียนทันที เป็นเรื่องเลยไหมล่ะไอเด็กบ้าเอ้ย เคิร์ตทำปากมุบมิบพูดกับอเดล แต่ทว่าเขายังคงไม่สนใจ ผมชอบพี่นะ อเดลตะโกนออกมาอีกครั้ง และครั้งนี้ทุกคนได้ยินอย่างชัดเจนดี ยังอีก มาตะโกนบอกชอบอะไรกันเนี่ยฮะ อาจารย์แม็กซ์เวลล์ดุมากทำให้ทุกคนรีบก้มหน้าก้มตาทันที ส่วนอาเดลก็รีบวิ่งหนีไป เมื่อเห็นว่าอาจารย์แม็กซ์เวลล์จับไม้เรียว พร้อมกับลุกเดินมาหาเขา หลังเลิกเรียนที่บ้านเคิร์ต ไอเด็กบ้านั่นต้องไม่ปกติแน่ๆ ที่มาบอกชอบคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง ยังไม่รู้จักกันดีเลยด้วยซ้ำ ไม่คิดว่าเราจะเขินบ้างหรือไงนะ เคิร์ตนอนดิ้นไปมาอยู่บนที่นอน เขาไม่เคยว้าวุ่นใจขนาดนี้มาก่อนเลย ที่บ้านอเดล ตอนเลิกเรียนพี่เขาหายไปไหนนะ ว่าจะตามกลับบ้านด้วยสักหน่อย คนอะไรน่ารักจัง ผมติดกลิ่นพี่แล้วนะรู้ไหม ทำไมผมคิดถึงพี่จังเลยเนี่ย แต่ว่าตอนนี้พี่ก็คงจะกำลังคิดถึงผมอยู่แน่ๆเลย ใช่ไหมครับ อเดลนอนเอาแขนก่ายหน้าผากและพูดไปเรื่อยใช่ <laughs> มีใครพูดถึงเราอยู่หรือเปล่าวะ เคิร์ตจามก่อนจะขยี้จมูกไปมา วันต่อมาที่โรงเรียน ห้องมห้าทับสิบ เมื่อวานเพื่อนใหม่เราหายไปไหนวะ มิลเลอร์ถามครูซที่นั่งอยู่เก้าอี้ด้านหน้า เห็นว่าไปยืนเกาะหน้าประตูห้องพี่โมหกทับหนึ่งวะทำไมวะ นี่มึงไม่รู้เหรอฮึ มิลเลอร์ส่ายหัวเบาๆ เขาพูดกันทั้งโรงเรียนว่าเดียวชอบพี่เคิร์ตเฮ้ย พี่เคิร์ตนี่ตัวท็อปเลยนะมึง ก็ใช่นะสิ ทำไมมันกล้าวะ กูก็แอบปลื้มพี่เคิร์ตมาตั้งนาน ไอ้อเดลมาแค่วันเดียวก็ทำคะแนนแซงกูไปซะละ กูก็ด้วย กูปลื้มพี่เขามาก มีใครไม่ปลื้มพี่เขาบ้างวะ ออกจะน่ารักสักขนาดนั้น ใช่ไหมล่ะ พี่เคิร์ตน่ารักที่สุด เสียงอเดลเอ่ยขึ้นทำให้สองคนนั้นที่กำลังเมาท์มอยถึงกับตกใจว่าอเดลมาตอนไหน เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ครูซกับมิลเลอร์ประสานเสียงกันถามอเดล เมื่อกี้ อเดลตอบพลางวางกระเป๋านักเรียนลงก่อนจะรีบเดินออกไป เอ้า แล้วนั่นจะรีบไปไหนวะ ไปหาพี่เคิร์ต ที่ห้องมหกทับหนึ่ง คิดถึงจัง อยากดมกลิ่นพี่เคิร์ตอ่ะ อยากนอนหมอบอยู่ข้างๆ อยากให้พี่เป็นเจ้าของผมจัง พอ หยุด กลับไปเรียนเถอะปะ อย่าป่วน ไล่กันแบบนี้เสียใจนะ ผมอุตส่าห์นอนคิดถึงพี่มาทั้งคืน พอเจอหน้ายังไม่ทันจะหายคิดถึงพี่ก็ไล่กันเลยได้ไง นี่ น้องครับ พี่ดีใจนะที่น้องชอบพี่ แต่พี่ไม่ชอบคนหน้าหวาน ผมแค่เลือกให้พี่เป็นเจ้าของ พี่ก็แค่เป็นเจ้าของของผมไม่ได้หรอครับ หรือว่าผมต้องไปทำหน้าให้ไม่หวานก่อนนะ ทุกคำพูดมันออดอ้อนจนเคิร์ตแอบขนลุก นี่เขากำลังเจอกับสิ่งที่ต่อกลอนได้ยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทำไมต้องมาพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงแบบนี้ด้วยล่ะฮะ นายจะอ้อนเพื่ออายคนอื่นเขาบ้างสิ ไม่ต้องอายหรอกมึง โคดี้พูดขึ้น เขานั่งมองอาเดลกับเคิร์ตมาสักพักแล้ว นี่ก็เพื่อนกันทั้งนั้น เซล่าก็ไม่ต่างไปจากโคดี้ที่กำลังนั่งมองสองคนนี้คุยกัน ตามสบายเลยน้องอเดล โฮปเอ่ยสมทบมาอีกคนทำให้เคิร์ตถึงกับใบหน้าร้อนเผาด้วยความโกรธ อีพวกเพื่อนทรยศ เคิร์ตต่อว่าพลางจ้องเพื่อนตาเขม็ง เอาหน้าสงสารน้องเขา กูก็จะได้มีอาหารตาด้วย น้องอเดลหล่อขนาดนี้พี่นั่งมองน้องได้ทั้งวันเลยนะจ๊ะ ประโยคหลังเขาหันมาบอกอเดล อะไรกันวะเนี่ย เคิร์ตมองโคดี้ที่ยกมือมาเท้าคาง พลางมองอเดลตาหวานฉ่ำ แต่ผมอยากให้พี่เคิร์ตมองผมมากกว่า อเดลบอกโคดี้ทำให้โคดี้หุบยิ้มแทบไม่ทัน น้องเขารักเดียวใจเดียวอะนะ แต่พอบอกโคดี้เสร็จก็หันมาหาเคิร์ต ผมชอบพี่นะครับ หลายคนที่ได้ยินประโยคนี้ถึงกับจะเป็นลม มันจะน่ารักอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ หัวใจแทบจะวายแทนเคิร์ตไปแล้ว กลับห้องไปสักทีเถอะ แต่พอประโยคนี้ดังมาทุกคนกลับหน้าหงอย เคิร์ตนี่ใจแข็งจริงๆ ไม่เคลิ้มตามอเดลเลยสักนิด ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าของหัวใจตอนที่สอง ขอฝากทุกคนกับเรื่องใหม่เรื่องนี้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีการลงให้อ่านไปหลายสิบตอนแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากฟังเสียงไม่อยากอ่านก็รอคลิปต่อไปกันนะ แต่ถ้าใครรู้สึกสนุกเฮ้ยรอเสียงไม่ไหวขออ่านละกันอย่างนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป และทุกคนก็กดเข้าไปอ่านกันนะจ๊ะ อเดลอะไม่ต้องการพัก เขาต้องการรุกหนักจนกว่าพี่เคิร์ตจะทนไม่ไหว แต่ทำไมกันนะ ทำไม ทำไม ทำไมอาเดลต้องตามติดเคิร์ตตั้งแต่แรกแบบนี้ น่าจะมีอะไรในกอไผ่นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในตอนต่อไปจ้า บ๊ายบาย